สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ รอบอ่างเก็บน้ำบางพระครับ บรรยากาศเย็นสบาย วันหยุด มาเที่ยวพักผ่อนได้ครับ ช่วงนี้ลมเย็นมาแล้ว ช่วงบ่ายๆอากาศก็เย็นสบายไม่ค่อยร้อนครับ มีเพื่อนๆมา นั่งตกปลากัน ริมขอบอ่าง บรรยากาศสบายมากครับ บรรยากาศรอบอ่างเก็บน้ำบางพระครับ เพื่อนๆชอบตกปลามาเที่ยวได้ครับ สามารถเอารถไปจอด ริม น้ำได้เลยนะครับ สะดวกด้วย ช่วงบ่ายๆแบบนี้นั่งตกปลาชิวๆสบายๆเลยครับ อากาศเย็นมากครับ ลมเย็นสบายเลย ถึงจะเป็นหน้าร้อนแต่ว่าอากาศช่วงนี้เย็นๆครับ บริเวณรอบอ่างเก็บน้ำบางพระครับ ศรีราชาชลบุรีครับ บรรยากาศ ช่วงบ่ายๆ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บรรยากาศสวยๆรอบอ่างเก็บน้ำบางพระศรีราชาชลบุรีครับ เพื่อนๆชอบตกปลาก็แวะมาเที่ยวกันได้เลยครับ สามารถที่จะเอารถเข้าลงไปข้างล่างได้เลย ติดน้ำเลย นั่งรับลมเย็นสบายๆครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ